อกตเยขินเขินเลยนแรมากเลนเรยนอนผู้หญิงก็เขินผู้ชายก็เขินไม่ยุ่งกับใครดีเนใคร แด่ก้อนเหรอ,อ,อไม่มันเขินน้องมันเขินนี้ออฟก็เขินแม็กเขินไหมพี่เขินนะเขินเขินเหลือเหลือๆเหลือคันนี้สวยอ,อ่ะ,ะ,ะ,ะ <laughs> เหลือๆเหลือเอินตกวะถูกไม่ยินนะในบ้านเราแบบมีเคิร์ฟเนี่ยบ้านเราเป็นทรงหลังคาจัว่วนะ น้องอีกเอาเล็กกินตัวใหม่ไหมลูกเฮ้ยอีกเห็นไหมไม่เห็นดีเลยค่ะตรงเป้าปัญหาเกิดมีคนอยากได้เล็กกินตัวใหม่นะคะตู๊กินอะไรอ่ะ ออมันเวฟอ,อะไรวะมันเวฟอ,อะไรวะให้พี่เวฟไอ้พี่แช่ไว้ทิ้งกองอ๋อทับทิ้งกองอุษาหาลบอุษาทิ้งนี่แบบผิวอุสีดำเลยจะบอกว่าเปลืองที่ใส่ตู้เย็นมากลัวเสีย